การ์ตูนคุณธรรม ตอน ความเกลียดชัง วันหนึ่ง หลวงตากับเณรพบคนสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่ริมทาง พวกเขาตะโกนใส่กันและกัน
เจ้ามันไม่มีเหตุผล ไอ้เจ้าน่ะมันน่ารังเกียจ เจ้าน่ะสิ
อืม ทำไมคนเขาถึงโกรธกันล่ะครับหลวงตา
บางครั้งพวกเขาไม่อยากที่จะยอมรับความผิดของตน บางครั้งพวกเขาก็ไม่อยากที่จะยอมรับคำแนะนำจากผู้อื่น ดูนั่นสิ ฝนกำลังตก แต่ชายผู้นั้นกลับโทษสวรรค์ ลมกำลังพัดแต่ชายคนนั้นกลับโทษดินฟ้าอากาศ โถ่เอ้ยแม้แต่สวรรค์จะขัดขวางข้า
บางครั้งกระผมไม่อยากที่จะกินและจะนอนเพราะว่าผมมีความโกรธอยู่ในใจ นั่นเป็นความผิดหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ เมื่อใดก็ตามที่เจ้ามีความโมโหโกรธาอยู่ในใจ จะย่อมลืมที่จะสั่งสมความดีงามและความมีคุณธรรม เจ้าอาจแม้แต่จะทำร้ายตนเองหรือคนที่รักเจ้า
อืม ผมเข้าใจแล้วครับหลวงตา หลวงตาเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่า จงทำงานหนักแต่อย่าโกรธ ท่านหมายความว่าแบบนี้เองล่ะเข้าใจแล้ว
อืม ถูกแล้วล่ะเณร <laughs>